วันนี้แม่เมย์จะพาทุกคนมาเข้าไร่มาชมวิวที่ไร่ของแม่เมย์กันนะคะช่วงนี้อากาศร้อนมากค่ะแม่เมย์เนี่ยก็ต้องดูแลต้นไม้เป็นพิเศษหน่อยค่ะ
คะ
ต้นมะละกอเนี่ยต้นก็สูงแล้วนะคะ แม่เมย์เนี่ยก็ได้เก็บผลผลิตเนี่ยเอาไปกินแล้วหนึ่งลูกค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกออกผลเพิ่มอีกแล้วนะคะ ความภาคภูมิใจของคนปลูกพืชเองพอได้กินผลก็มีความสุขสุดๆค่ะ ที่ไร่ของแม่เมย์เนี่ยก็ติดตั้งน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างน้อยได้มีน้ำเอาไว้รดเวลาหน้าแล้งแบบนี้ค่ะ ที่ไร่ของแม่เมย์เนี่ยตอนนี้ก็มีชมพู่มะเหมี่ยว มีมะละกอ มีมะม่วง มีมะนาวนะคะ ปลูกเอาไว้หลายชนิดเดี๋ยวรอหน้าฝนให้ฝนมันตกแล้วแม่เมย์เนี่ยจะเอามะพร้าวมาลงที่นี่ด้วยนะคะ หญ้าที่ไร่เนี่ยก็เริ่มขึ้นสูงแล้วช่วงเวลาที่แม่เมย์เนี่ยเอาสายยางใส่ต้นไม้เนี่ยแม่เมย์ก็จะถางหญ้านิดหน่อยค่ะ
ช่วง
อย่างน้อยไม่ให้รกตรงทางเข้าก็เพียงพอแล้วค่ะ
ค่ะ
ที่ไร่ของแม่เมย์เนี่ยจะไม่เน้นความมักง่าย
ค่ะ
ไม่เน้นยาฆ่าหญ้าไม่เน้นการเผาค่ะ แม่เมย์เนี่ยเน้นให้ที่ไร่ของแม่เมย์เนี่ยฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์คืนมานะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ใช้สารเคมีเนี่ยพวกไส้เดือนเนี่ยก็จะกลับมาพรวนดินมาทำให้ดินของเราอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นค่ะหญ้าเริ่มขึ้นตรงต้นมะนาวแล้วแม่เมย์เนี่ยก็ต้องถางหญ้าออกแล้วก็พรวนดินให้กับต้นมะนาวต้นเล็กนะคะมะนาวต้นนี้เริ่มโตให้เห็นแล้วดีใจสุดๆเลยค่ะกำลังถางหญ้าอยู่ก็เหมือนมีความรู้สึกว่ามีใครกำลังแอบมองอยู่ค่ะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
<laughs> เธอแอบมองเราแบบนี้แล้วจะไม่ให้เราเนี่ยมองเธอกลับได้อย่างไร
ยิ้มหวานๆหน่อยเร็ว
ความสุขที่หาซื้อจากร้านค้าไม่ได้เนี่ยก็คือธรรมชาตินี่แหละค่ะ
<laughs> กำลังถ่ายอยู่ <laughs>